เป็นกระแสข่าวลือรักข้ามช่องสารละค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มอารมณ์ดีอย่างหนุ่มพอสลันและนักแสดงสาววิกน้อยสีอย่างสาวมิ้นท์ณัฐวราที่ล่าสุดมีตาดีแอบเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยดอดไปหม่ำข้าวกันแบบสองต่อสองแถมยังไปนัวเนียกันในผับอีกต่างหากสรุปว่าเรื่องนี้จริงไหมอะคะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีข่าวว่าเราไปกินข้าวกับมิ้นท์หลายรอบมาก
ไม่มี ไม่มีฮะไม่มีส่วนใหญ่เจอมากเจอเจอผ่านๆมากกว่า
ไม่ได้ไปกินข้าวแต่มีข่าวว่าไปเต้นนัวเนียกันในผับ
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีแน่นอนครับผม
มีแบบว่าได้ใกล้ชิดหรือไปเที่ยวผับกันล่าสุดไหม
ด้วยกันไหมอะไร จริงๆอย่างอย่างที่บอกไม่เคยไปด้วยกันนะฮะส่วนใหญ่ก็ไปเจอมากกว่า
หรือว่าคนที่เต้นนัวเนียในผับเป็นสาวอื่นที่ไม่ใช่มิ้น
สาว ส่วนใหญ่ไปกับแก๊งไงเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่หรือว่าไปกับแก๊งแล้วมิ้นตามไป
ไม่ไม่ไม่รู้
และที่บอกว่าที่บอกว่าไปเจอที่บังเอิญเจอหรือว่ายังไงพอ
ไม่ใช่แล้ว ไม่นัดกันนะฮะ
อ๋อไปเจอกันโดยบังเอิญ
ไม่นัดเจอเจอกันบังเอิญใช่
เราได้มีทีท่าจีบเขาหรือเปล่า
ไม่ได้จีบไม่ได้จีบแต่อยากจะบอกว่าไม่มีอะไรนะฮะก็สงสารผู้หญิงด้วยมันก็มีข่าวไปนวลเนียอะไรอย่างเงี้ยก็นะก็ผมก็ให้เกียรติมินเขานะฮะจริงๆแล้วไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะ
เยอะทำไมเราไม่มีตัวจริงสักที เป็นตัวเป็นตน
<laughs> มีแต่ไม่บอก <laughs> เราเล่นเราเล่น
มินนี่ใช่สเปคเราไหม
น่ารักดีเขาเป็นคนนิสัยดีฮะน่ารักใช่
มิ้นกับมิ้นนี่ใคร
ฮะ
มิ้นกับมิ้น
มิ้นกับมินนะฮะน่ารักทั้งคู่นะฮะอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน <laughs> เราเล่น
สรุปว่าไม่มีอะไรเลยจริงๆค่ะ